คู่ของราชบุรีมิตรผลนะครับเปิดบ้านไล่ถล่มนครราชสีมามาสด้าไปถึงสามประตูต่อศูนย์นะครับเกมนี้ต้องบอกว่าราชบุรีลงสนามมานักเตะทุกคนเนี่ยลงมาด้วยความฮึกเหิมเป็นอย่างมาก
ใช่ครับเพราะเขาผลงานไม่เดียวเลยนะครับมีชัยชนะในเกมที่เอาชนะ Air Force ได้เท่านั้นเองนะครับในบ้านขณะที่ลูกทีมของมิลอสโจซิต
ครับ
โคราชมาดีมากๆนะครับเกมเดียวที่แพ้ก็คือไปแพ้สุพรรณศูนย์ประตูต่อหนึ่งซึ่งทำผลงานดีมากแต่วันนี้กลายเป็นหนังคนละม้วนนะครับพอราชบุรีเดินหน้าแล้วก็กดประตูได้ติดต่อกันสามลูกในครึ่งแรกเนี่ย
ครับ อือหือ ใช่ อือหือ
ทำให้เกมนี้แทบเป็นเกมของราชบุรีแทบจะจบแล้วนะครับแม้ว่าครึ่งเวลาหลังเนี่ยโคราชจะเร่งเครื่องมีโอกาสทำประตูหลายครั้งก็จริงนะครับแต่ว่าสุดท้ายก็ยังเจาะ
อืม ครับ
เชฟของโค้ชคนใหม่
อือหือ
ของราชบุรีอย่างสมชายไม้วิไลไม่ได้นะครับ
ใช่ครับผมก็ต้องบอกว่าโคราชเนี่ยไปเสียประตูกันเร็วเกินไป
ตั้งแต่นาทีที่สี่นะครับ
ใช่ทำให้หลังจากนั้นมาตั้งเกมไม่ได้เลยนะครับเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในเกมนี้ครับ
ครับ